อย่างน้อยฤดูหนึ่งในปีหนึ่งต้องไปเยี่ยม ชมเพลินเดินคนเดียวพลางเล่นเที่ยวตามป่ากวาง ป่ามีโอ๊กเท้าใหญ่ไม้เต็มไพโตเกินคาด ไม้ใบหลวงเรียราดทุ่งราบใบสุดลูกตา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมรดกโลกทางวัฒนธรรม ณ อุทยานล่าสัตว์แบบใช้แรงคนและสุนัข ทางตอนเหนือของกรุงโคเปนเฮเกน ห่างจากบ้านแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีขี่รถถีบ อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีประตูทางเข้าทั้งหมด สิบห้า ประตู ประตูที่มีคนใช้บริการมากที่สุดคือประตูที่คัมปิ้งบอก เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟและสวนสนุก และถ้าใครมาเที่ยวกรุงโคเปนเฮเกนแบบวันเดียววันนี้เนี่ยสามารถขึ้นรถไฟแล้วมาลงที่สถานีนี้ เดินเข้าไปในดินแดนมรดกโลกนี้ได้บายๆเลยค่ะ ประตูทางเข้าทุกประตูจะทาสีแดงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทับหลังมีป้ายชื่อพระปรมาภิไธยย่อของพระมหากษัตริย์ผู้ครองราชย์ เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เอ็ม เป็นชื่อย่อของควีนมาไกเตอร์ ภูมิทัศน์สวยงามทุกประตู แต่อาจจะมีระบบนิเวศที่ต่างกันออกไป บางประตูก็จะมีม้าตัวใหญ่ ม้าตัวเล็ก หรือรถม้าให้เช่าบริการ คนเดนมาร์กทุกวัยเลย ใช้ชีวิตติดธรรมชาติมาก ไม่ได้ออกจากบ้านที่เน้นการกิน นี่ค่ะประตูที่สุขดีเข้าประจำ ห่างจากบ้านสองกิโลกว่า ประมาณสิบนาทีรถถีบ ถ้าพามามาต้องจูงนะในอุทยานสวนกวางนี้ในเดนมาร์กนอกจากจะมีเลนจักรยานแล้ว ในเขตเทศบาลที่สุขดีอาศัยอยู่ ถนนบางสายก็มีเลนสำหรับม้าด้วย วัน วันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเห็นเด็กสาวๆเนี่ยนั่งบนหลังม้าเดินเตาะแตะเตาะแตะไปตามถนน การล่ากวางเนี่ยเขาจะล่ากันในฤดูหนาว ฤดูร้อนเนี่ยกวางจะออกลูก ในสวนนี้มีกวางอยู่สี่สายพันธุ์ ป่าที่นี้เขาก็ดูแลรักษาให้มันพัฒนาเป็นไปตามป่าธรรมชาติ
Det kommer an på, hvad det er, I skal klippe.
Æbletræ.
Det gør man jo om vinteren, ikke? Så det kan man jo sådan set godt bruge.
จักรยานฉันดูเหมือนคนสมบัติมาก จริงๆแล้วมันมีเสื้อฝน เสื้อกันลม เสื้อหนาว และถุงสำหรับกันน้ำ ไม่ให้โกงเปียก หรือว่าขาตั้ง ถ่ายวิดีโอ การสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับเด็กๆ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่ง เช่น ให้นั่งบนหลังม้ามั่ง
มาฟังกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะ ที่สะท้อนถึงมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในอุทยานล่าสัตว์ ที่ใช้แรงคนกับสุนัข กวางป่า นับพันวา มีกันมา คูป่ามี หลายหลา แต่ก่อนนี้ คนควบมา ยุมาหยิก อำนาจบาดใหญ่นี้ ฉลาดดี ท่านผู้คิด แต่หลันกึกกองนี้ มาม่ากวางวิ่งขาดใจ อุทยานล่าสัตว์นี้ถ้าภาษาแดนก็เรียกว่าเดือกเฮล อุทยานนี้มีหลายระบบนิเวศ ตามที่เห็นเป็นป่า เป็นทุ่งลา เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ เวลาเขาจะหลายกวางเนี่ยก็จะตอนให้มันไปที่เวทแลนด์ พื้นที่พื้นที่ชุ่มน้ำ กวางมันจะเสียรัก เดี๋ยวนี้ทางอุทยานมีการควบคุมจำนวนประชากรของกวางให้เหลือ สองพันหนึ่งร้อย ตัวต่อปี สุขดีคนขี้เล่นกำลังจะบอกว่านั่นไงนก เรือนสูงๆที่กำลังเห็นนั่นคือพระราชวังอิมิเทะ ซึ่งสร้างขึ้นในคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ตั้งอยู่บนส่วนที่สูงที่สุดของอุทยาน ดีใจค่ะว่าวันนี้ถึงเป้าหมาย วันนี้มีหมอกลงหน้ามาก ก็ดูสวยไปอีกแบบนะ
พระราชวังไม่ได้ปิดตายนะคะ มีกิจกรรมเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปชม มีการขายตั๋วล่วงหน้านะคะ รู้จักไหมว่าคนมันบายใจนั้น ทำไรทำเถิด อย่าเปิดผ้า อากาศเย็น ประเทศเดนมาร์ก ผู้คนไม่ได้ใส่เสื้อสีฉูดฉาดนะคะ ส่วนใหญ่จะใส่สีดำขาว ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่จะเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎข้อตกลงอย่างเช่น หมาก็บอกว่าต้องจูงก็เขาจูง อาคารหลังสวยที่กำลังเห็นนี้ก็คือส้วมนะคะ
มาฟังกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะ ยังอีกตอนหนึ่งค่ะ ต่อมากษัตริย์สร้าง วังระว่าง ลาไหลกว้าง มีแป้นแผ่นหลายหลา ยังรูปดาวเป็นแปดแฉก ศูนย์กลางจากเรือนพัก พวกสุนัข กินกวางลา เนื้อกวาง ตีนี่ตาย มันเหนียวหยาบ คนไม่กิน วันนี้ยิ้มทั้งวันกับสีสันของใบไม้ และทัศนียภาพ การเล่นไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเด็กเท่านั้น ผู้สูงอายุสมควรที่จะออกมาเล่นกลางแจ้ง เพราะมันจะส่งผลดีต่อสุขภาพทางด้านร่างกายและอารมณ์ วันนี้เลยออกมาเที่ยวเล่นเลื่อยเปื่อยในอุทยานหลายหลากว้าง เรือนสูงๆที่เห็นนั่นคือพระราชวังอิมิเทะ สร้างในสมัยกษัตริย์คริสเตียนที่หก คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ช่วยๆจัดเวลาให้ตัวเองไปเดินเล่นๆกันนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ